สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม GTA V roleplay หรือว่า FiveM กันเช่นเคยนะครับก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมบอกเลยผมมีเรื่องบันเทิงมานำเสนอนะฮะเพราะว่านะครับในคลิปนี้ผมก็จะไปเป็นโจรนั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวน้องสาวใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไรอ่ะ อีหยังวะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ระแวงนะนี่จู่ๆก็ถือไม้เบสมาระแวงนะนี่โอเค แม่ไอเราก็ตกใจนะเมื่อกี้นึกว่ากูจะโดนเองฮะ นึกว่าจะโดนปล้นนะครับทุกคนมาโอเคเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าก็คือนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะกลายเป็นโจรปล้นใจนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ปล้นแค่ใจอย่างเดียวนะ ปล้นทุกอย่างฮะบอกเลยก็คือเดี๋ยวผมนะครับจะไปไล่ปล้น ไอ้พวกที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงดีไม่เชิงว่าปล้นหรอกแต่แบบว่าเรียกว่าไถดีกว่าไอ้พวกที่แบบมันทำงานขยันอะไรเงี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆนี้มันมีอยู่แล้วนะครับทุกคนบอกเลยบันเทิงแน่นอนนะครับผมและก็นะครับตอนนี้ผมก็เตรียมหน้ากากมานิดหน่อยแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าของแท้นะฮะไหนเทสใส่หน้ากากนี้นี่โอ้โหยิ้มกระซากสร้อยอะไรกันครับเนี่ยก็คือบอกเลยโดนกูแน่นะครับผมไอ้พวกขยันเนี่ย ของแท้อยู่แล้วไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มแผนการของเรากันดีกว่าก็คือแถวนี้นะครับมันก็จะมีเป็นแบบว่าจุดงานขาวเยอะมากนะครับทุกคนและก็ไอ้พวกขยันขยันเนี่ยมันก็ทำงานขาวกันอยู่ไง บอกเลยบันเทิงแน่นอนไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายโดนกูแน่บอกเลย แถวนี้ ไม่น่าจะมีนะส้มไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นรถเลยนะครับ เราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน แหม่ไอเรานี่มันเร็วซามต่ำช้าแน่นอนของแท้นะฮะ เรามาเล่น GTA ซะอย่างนะครับทุกคนเราก็ต้องออกปล้นนะครับ พูดได้คำเดียวคำว่าชั่วเนี่ยสำหรับผมนี่แม่งคำชมชัดๆจะบอกให้ไปทุกคนเราไปหาผู้โชคดีคนแรกของเรากันดีกว่า ผมมั่นใจนะแถวเนี้ยมีแน่นอนเพราะว่าไอ้จุดที่ผมกำลังจะไปเนี่ยมันรวยมากนะถ้าฟาร์มดีๆอ่ะ น่าจะมีคนฟาร์มอยู่นะครับขอเช็คของก่อนละกันเฮ้ยเฮ้ยมี อาจารย์เอตัวเอง กี่คนวะเนี่ย2 คนเหรอ ระแวงว่ะ2 คนเนี่ย ขออนุญาตนะขออนุญาตส่องก่อนละกัน ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์เฮ้ยผู้สาว เฮ้ยผู้สาวผู้สาวและก็ผู้บ่าว1 คน เอาไงดีเอาตรงนี้แหละบอกเลยจัดผู้สาวก่อนเลยละกัน อาจารย์ไป ไปทุกคน เราขับรถไปหาผู้สาวดีกว่า แต่ผมขับรถเข้าวงแดงไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถผมจะหายนะ ก่อนอื่นเลยลงรถแฮะ วิ่งไปหาผู้ทรงผู้สาวก่อน หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เปิดไมค์ตะโกนก่อนละกันหวัดดีครับหวัดดีครับ
Nope.
ครับผม
อ้าวผู้ชายเหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับผู้ชายครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนายมาฟาร์มแถวนี้แบบว่าไม่กลัวโดนปล้นเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ครับไม่
เฮ้ยนายโจรเยอะนะเว้ยที่เนี่ย
อืมใช่ครับโจรเยอะอยู่
ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ
ก็กลัวอยู่ครับ
อ้าวทำไงเลยทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะนายอยากดูคนเขาปล้นกันปะเราพาไปดูไปปะ
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยทะเลทรายเนี่ยตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยใกล้ๆเลยไปปะ
ได้เสียได้ ได้ครับไปครับไปครับ
ตามมาตามมาตามมานายขับรถนายไปนะ
Nope.
ได้ครับพี่
โอ้โหเชี่ยนี่ทำกูเรดาร์พังเลย โอ้โห my god รั่วเลยกูจะรั่ว ตามมาน้องตามมาครับน้องตามมาครับน้อง
Nope.
บอกเลยโดนกูแน่ ไอ้หนุ่มนี่โดนกูแน่นอน ตามมาปะวะ เฮ้ยตามมาอยู่ตามมาอยู่ขออนุญาตใส่หน้ากากนิดนึง เฮ้ยนายพอจะมีตังค์ให้เราสัก
ตรงไหนครับพี่
4-5 พันไหมอ่ะ
4-5,000เลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่พอดีแบบว่าโดนทวงหนี้ทวงหนี้ทวงหนี้แบบเมื่อกี้เจ้าหนี้เพิ่งโทรมาทวงเมื่อกี้เลย
เอาไป อ๋อ ได้ได้ครับได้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 
เฮ้ยได้เหรอ เฮ้ยขอบใจมากเฮ้ยทำไมนายเป็นคนดีจังอะ
ครับ
เฮ้ยนายแม่งโคตรใจดีเลยว่ะเราแบบนานๆจะเจอคนใจดีแบบนายสักทีนึงว่ะ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวงั้นนายตามเรามานะนายตามมาตามมา
ได้ครับได้ได้ได้
โอเค โดนกูแน่บอกเลยได้มา 4,000 แล้วครับทุกคนตอนนี้นี่แหละหนทางรวยหนทางรวย ไหนไอ้นม ผมจะถอยชนมันป้างเขาให้เฮ้ยนายชนรถเราทำไมอ่ะ
อุ้ยขอโทษครับ ผมเบรกไม่อยู่
เอานายด่าเราในใจทำไมเนี่ย
อุ้ย ไม่ผมไม่ได้ด่า ได้ยินด้วยเหรอไม่ไม่ใช่
เฮ้ยนายด่าเราในใจทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยด่าทำไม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 
ไม่ใช่ ไม่ได้ด่า
เฮ้ยด่าในใจทำไมเนี่ยทำไมไม่ด่ากันตรงๆล่ะเฮ้ยนาย
เอ้ยเปล่า ก็ผมกลัวพี่โกรธไม่ใช่
เฮ้ย นายด่าในใจทำไม
เปล่า
กวนตีหนอกวนตีหนอกวนตีหนอ
ไม่ได้ด่า
เฮ้ยขอตังค์แค่นี้กวนตีหรอ
ไม่ได้ด่าครับ
เฮ้ยนายเราขอตังค์แค่นี้แค่ 4,000 เองอ่ะนายกวนตีหรออ่ะเฮ้ยนาย
เปล่า อย่าทำผมเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยนายด่าทำไมก่อนด่าทำไมก่อน
อย่าทำผมเลย อย่าทำผมเลยพี่
เฮ้ยมาเลยมาเลยลงมาขออีก 2,000 อีก
ขอโทษครับพี่
2,000 เฮ้ยอีก 2,000 เลยไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบเรื่องนี้ไม่จบ
เออได้ครับพี่ได้ครับพี่2,000เรื่องจบนะพี่
2,000 เลย เอ้ย 2,000 เลย 2,000
Nope.
เฮ้ยนายแบบไม่โอเคเราไม่โอเคเว้ยนะเฮ้ยนายให้เรามา 200ทำไมเอามาอีก 1,800เลยอีก1,800อีก1,800อะไรอ่ะเหลี่ย
ขอโทษครับพี่ เอ้ย ขอโทษครับพี่
มทำไมขำอะไรตลกเหรอฮะผมตลกเหรอ ขำอะไรขำอะไร
ขอโทษครับพี่
อย่างนี้ดิแล้วไปไงเนี่ยฮะไปพารถเนี่ยรถพังเนี่ยไปไง
อ๋อเดี๋ยว ผมน่าจะเข็นรถไปได้อยู่ครับพี่
ไม่ต้องมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
โอ้ขอบคุณครับพี่พี่ใจดีจังเลย
อยู่แล้ว ขึ้นมาขึ้นมา
ขอบคุณมากครับ
อะไรอ่ะนายเราใจดีกับนายมากเลยนะแต่แบบนายมาด่าเราในใจทำไมเนี่ย
เสียงคนอื่นหรือเปล่า
เมื่อกี้นายด่าเราในใจแบบโอ้โหไม่อยากจะพูดเกินไปเปล่าเมื่อกี้
เปล่าผมไม่ได้ด่าพี่เลย
มึงโดนค่าแท็กซี่กูแน่ไอ้หนุ่มบอกเลย เฮ้ยพามาอยู่ไหนวะเนี่ยเราหาไม่เจอเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยนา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 ยเอ้ยขอบคุณทำไมเราเนี่ยต้องขอบคุณนายเอาค่าแท็กซี่มาเลยไม่ได้ให้ขึ้นมาฟรีๆนะเว้ย
ขอบคุณครับพี่ อ๋อ อ้าว โอ้เก็บเงินด้วยเหรอพี่แค่นี้เอง
เก็บครับเก็บครับนี่รถหรูนะซุปเปอร์คาร์นะเว้ย
โอ้
เอามา 2,000
เงินผมไม่มีแล้วนะพี่
2,000ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับฟาร์มอันนี้รวยจะตายเอามาเลย 2,000
โอ้ก็ได้ครับพี่
เอาอีกแกทำไมชอบให้มา200วะเฮ้ย
เอ้าผมให้2,000นะพี่
เฮ้ยเรื่องไม่จบนะเฮ้ยเอามาเร็ว อีก1,800เร็ว
โอ้ก็ได้ครับพี่
1,500พอ 1,500 1,500 1,500พอ1,500ให้มันได้อย่างงี้ดิ
นี่ครับพี่
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้วะปิ้นป้นน่ะปิ้นป้นน่ะ
โอ้ขอโทษครับพี่
ไม่ซื่อสัตย์เลยโอ้โหไม่ซื่อสัตย์เลยแล้วจะพารถไงเนี่ย
เออเดี๋ยวผม พาวได้อยู่ครับพี่
มีตังค์อยู่ใช่ไหม
มีอยู่ครับพี่
งั้นเอามาอีก 2,000 ดิ
อุ้ย <laughs> โอ้โห
เร็ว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 เราจะไปแล้วเราจะไปในเมืองเราจะไปหาแฟนหาทรงหาสาวคุย
นี่ครับพี่2,000
ไอ้นี่ได้นะเร็ว1,800อีก1,800เลยอีก1,800นี่กวนตีนนะกวนตีนนะเอามาอีก 2,000 เลย 2,000 อันนี้กวนตีนละกวนตีนละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้กวนตีนนะอันนี้กวนตีนนะ
นี่ครับพี่
เป็นเด็กน่ารักแบบนี้
2,000 ไปจบนะพี่
จบเรื่องครับผม ทีหลังนะทีหลังอย่ากวนตีนเข้าใจไหม
โอ้เข้าใจครับพี่
อันนี้ผมไม่ได้ปล้นนะผมไม่ได้ปล้นนะอันนี้ผมขอนะถูกไหมถูกไหม
เออก็ถูกของพี่ครับ
อันนี้ขอดีๆแต่นายแบบนายมากวนเราแถมด่าเราอีกอ่ะถ้านายไม่ให้นายก็บอกว่าไม่ให้ดีอะไรอ่ะ ไม่ไหวเลย
ขอโทษครับพี่
โอเคครับงั้นเราไปเลยนะโอเคเปล่า
เอ่อครับผมครับ
โอเคครับผมเฮ้ยอะไรนะ
ไปเถอะพี่ อ๋อเปล่าครับพี่ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยเราคิดตังค์ทุกคำพูดนะเว้ย
อุ้ย
ไม่ไหวเลย
ผมมันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่น่ารักแต่แบบนั่นแหละเรดาร์ค่าพังหมดเลยตอนเนี้ยก็ระวังโจรด้วยนะน้องพี่มาเตือนพี่มาเตือน
โอ้ครับครับผมโจรมันเยอะครับแถวนี้
ใช่ใช่ใช่โจรเยอะแถวเนี้ยระวังนะระวังนะโอเคเปล่า
จริงครับจริงครับผม
โอเคครับงั้นแยกย้ายนะแยกย้ายไปละไปละไปละโอ้โหแหมไม่ไหวเลยทุกคนเรามาเจอคนอะไรเนี่ยปิ้นป้นน่ะให้ตังค์ผมทีละ200แล้วบอกให้ทีละ 2,000 รับไม่ได้รับไม่ได้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อคนต่อไปดีกว่าไอตัวนี้ทำผมเรดาร์พังหมดเลย กูท้อเลยไปทุกคนไปหาเหยื่อรายต่อไปดีกว่านะครับผม ไอเหยื่อคนนี้นี่รู้สึกว่ามันรวยนะรวยจัดเลยแบบรวยจัดเลยชอบชอบชอบไว้เดี๋ยวมาหามันใหม่นะฮะโอเคทุกคนไปเราเข้าเมืองไปหาเหยื่อคนต่อไปดีกว่า ไอเราก็อยากเจอแบบของแท้ที่ไม่ใช่แบบเหมือนมันเมื่อกี้ โอ้โห ไอ้กูละเครียดไปทุกคน let's go เข้าเมืองกันดีกว่านะครับผมอาจารย์เอทุกคนก็คือนะครับตอนนี้ผมขับรถหาเหยื่อรายที่2ไม่เจอนะครับก็เลยนะครับแวะมาเปิดกาชาก่อนละกันเดี๋ยวเปิดกาชาเสร็จนะครับเราก็ไปหาเหยื่อกันต่อนะครับก่อนอื่นเลยเข้าห้องเปิดกาชาก่อนละกันนะครับผมตอนนี้นะผมก็มีกาชาอยู่ประมาณ750 อันนะครับผมบอกได้คำเดียวโคตรเยอะนะครับและก็นะครับตอนแรกกาชาอันนี้นะครับผมก็คิดไว้ว่าจะเปิดใน stream นะครับแต่บังเอิญนะครับผมไม่สบายไงก็เลยไม่ได้ stream นะครับทุกคนก็เลยมาเปิดในคลิปซะเลยนะครับอันดับแรกเลย เปิดไปเลยนะฮะตอนนี้เหลือ750ลูกครั้งแรก50ลูกไป บอกเลยตึงๆเปิดไปเลยตึงๆไม่หวั่นอยู่แล้วนะฮะอุ้ย ได้ไรวะเนี่ยกระเป๋าเต็มเลยนะฮะบอกได้คำเดียวโอ้โห เปิดทีเดียวกระเป๋าเต็มอะไรกันครับเนี่ยขออนุญาตนะเก็บของก่อนละกันนะครับทุกคนโอ้โห ของเยอะเหลือเกินนะครับผมเนี่ยโอเคไปทุกคนเปิดกันต่อนะฮะอ้าวกดผิดอะไรวะเนี่ยหลอนอ่ะรอบนี้100ลูกไป100ลูกไป50แล้วก็100นะฮะสลับกันนะครับทุกคน100แล้วก็50 100แล้วก็50นะครับ ได้กล่องตีอาวุธน้อยมากเลย อะไรวะเนี่ย ผมเกลืออะไรขนาดนี้กันครับเนี่ย ขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนพอดีว่าถ้าสมมุติว่าผมไม่เก็บของเนี่ยตัวมันจะเต็มแล้วก็มันจะเปิดไม่ได้นะฮะ โอเคไปเปิดกันต่อนะครับรอบนี้50ลูกนะฮะ ขออนุญาตอ้าว เปิดไม่ได้เฉยเมื่อกี้อ่ะจัดไป50ลูก ผมไม่หวังอะไรเลยนะครับในนี้ผมหวังแค่แบบว่ากาชาเนี่ยพวกสีเขียวสีน้ำเงินและก็พวกสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ ไปทุกคนเปิดต่อเปิดต่อ50ลูกไปเปิดได้ไหม เปิดได้อาจัดไป เฮ้ย เกลืออยู่นะ เฮ้ย EP นี้ผมมาเกลือนะนี่เปิด50ลูกไปรัวๆเฮ้ยได้กาชาฟ้านะครับ กาชาน้ำเงินกาชาน้ำเงิน โอเคโอ้โหเกลือ จัดไปทีละ50ลูกรัวๆไป เฮ้ยได้กาชาน้ำเงินมา2เลยว่ะ โอเคช่างมัน50ลูกไป50ลูก50ลูก ยังไงยังไงไม่อยากเสียเวลาเดี๋ยวต้องออกไปปล้นกันต่อนะครับอ่ะแล้วก็รอบนี้25ลูกไป25 25อ่ะจัดไป25รัวๆไม่อยากเสียเวลานะฮะ25ไปรัวๆผมจะเปิด25รัวๆแล้วก็50นะฮะ โอ้โหเกลือมากนะครับเกลือจริงตอนนี้เกลือจริง 8,000 บาทเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ 7,500 นะครับเพราะว่ามัน750ลูกไง โอ้โห ได้แต่กระชาน้ำเงิน
Nope.
เอาไงดี เอาไงดี ตอนนี้ตัวผมเต็มนะครับ ผมต้องเคลียร์ของนิดนึงนะครับทุกคน ขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บเดียวนะครับ โอเคไปทุกคนเปิดต่อครับผมรอบนี้25ไป25ได้ไหม25โอ้โห50ไปจะได้หมดสักที ไม่อยากเก็บไว้แล้วนะครับตอนนี้ อุ๊ยกระชาเขียว บอกได้คำเดียวได้ลุ้น เฮ้ยโอ้โหบั๊กอีกแล้วมันชอบบั๊กกาชาเหลือน้อยกว่าเป็นไรไม่รู้อ่ะ50ไป
Nope.
50ไป ป้างเข้าให้โอ้โหแม่งเกลือสัตว์ <laughs> โอเคไปอันนี้หนึ่งลูกหนึ่งลูกทีละหนึ่งนะทีละหนึ่ง เฮ้ยได้รถกูได้รถ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคนผมได้รถแม่งโคตรแพงบอกได้คำเดียวรถโคตรแพง
Wow.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ผมได้รถ อ่ะอีกอันไปอีกอันไป โอ้ยได้ตังค์200,000สะดือโอเคมากระชาเขียวอันนี้บอกเลยของโคตรดีอันไหนก็ได้ในนี้อันไหนก็ได้ บอกได้คำเดียวอันไหนก็ได้ อาจารย์เอตัวเองเฮ้ยสกู ไอ้เหี้ยกูรวยแล้วไปทุกคนผมรวยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปออกปล้นกันต่อดีกว่านะฮะ โอ้ยโอ้ my god บอกได้คำเดียวกูนี่โอ้โห สุลต่านของแท้นะครับตอนนี้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปปล้นกันต่อดีกว่านะครับผมคลิปนี้ก็เปิดกาชาแบบว่าพอหอมปากหอมคอนะครับทุกคนไปทุกคนเราไปเป็นโจรปล้นใจกันต่อดีกว่านะครับผมไป let's go โอเคทุกคนหลังจากที่ผมนะครับขับรถหาเหยื่อมาเป็นเวลานานในที่สุดนะครับผมก็เจอสักทีดูเหมือนว่าจะเป็นผู้สาวด้วยนะ ก่อนอื่นเลยลงไปเตือนก่อนละกันเรามันพลเมืองดีไงอุ้ยผู้สาวจริงด้วยเฮ้ยคงไม่เหมือนไอ้หนุ่มนั่นนะจ๊ะ ลงไปทักทายก่อนละกันหวัดดีจ้าตัวเองหวัดดีครับหวัดดีครับ
Nope.
เขาว่าไงครับ
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้คนเดียวไม่กลัวโจรเหรอครับเนี่ย
มันเป็นแลนนะคะมันปล้นไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าวเหรอแล้วทำไมตรงนู้นเขาปล้นกันได้อ่ะ
ข้างนอกเหรอนอกจากมันปล้นได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ด้านหลังอ่ะไปดูไหมไปดูไหมเดี๋ยวผมพาไปดู
มันมีคนปล้นกันข้างหลังเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับอยู่ด้านหลังตรงนี้ไปดูไหมเดี๋ยวพาไป
เอ๊ะแล้วถ้าหนูไปหนูจะโดนปล้นไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเราไปดูเฉยๆไง
อ๋อโอเคครับพี่งั้นพี่ปกป้องหนูนะ
โอเคครับไปไปไป ได้ครับได้ครับ ให้ยาสาวอุตส่าห์ให้ปกป้อง อุ้ยรถแรงด้วยนะนี่ เฮ้ยทุกคนดูทรงนี่ผมแบบจะปล้นเขาลงหรือเปล่าครับเนี่ยก่อนอื่นเลย อันดับแรกใส่หน้ากากก่อนละกันนี่หน้ายิ้มกูมาแล้วไปไปเลยครับน้องน้องเขาตามมาอยู่ไหมเฮ้ยตามมาอยู่ตามมาอยู่ ผมต้องพาเขาไปที่ stadium นะครับด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ย stadium อยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนั้นน่าจะแบบว่าขอตังค์ง่ายหน่อยนะครับทุกคนไป let's go ครับน้อง เอวิโกเอวิโก ลัดป่ามาน้องลัดป่ามาน้องเฮ้ยผมปล้นเขาไม่ลงอ่ะเขาบอกให้ผมปกป้องเขาอ่ะเศร้าอ่ะ เฮ้ยเศร้าจริงนะครับเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรามันแบบว่าสายเลือดโจรไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชั่วดีช่างมันเอาตังค์ไว้ก่อน ไปเอากูจะปล้นเขากูจะโดนปล้นเองไหมนี่ ไหนน้องเขาอยู่ไหนวะเอามาได้ไหมนี่เอา มาได้เปล่า ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไหนอะพี่
อ้าวเขาไปกันหมดแล้วอ่ะเศร้าอ่ะ
เอา
เศร้าเลยเมื่อกี้ปล้นก็อยู่ตรงเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะว่าแต่แบบว่าหนูมีให้พี่สัก
เอา ฮะ
2,000 ไหมตอนเนี้ย
ไม่เราพี่ใส่หน้ากากทำไมเนี่ย
ใส่เฉยๆครับแต่เนี่ยหนูมีให้พี่สัก 2,000 ไหมแต่พี่ไม่ได้จะปล้นหนูนะ
2,000แบบ1,000ได้ไหมอะพี่หนูมี1,000อะ
อยากได้สัก 2,000 อ่ะพอดีแบบว่าเจ้าหนี้แบบทวงแล้วเมื่อกี้
แป๊บนึงนะพี่แล้วหนูเอาให้
ได้ครับได้ครับ หุย
ไม่ถ้าหนูให้พี่แล้วพี่อย่าทำหนูนะใช่ไหม
ได้ว่ะ ไม่ทำครับไม่ทำครับไม่ทำครับผมใส่หน้ากากเฉยๆพอดีแบบว่ามันเป็น character หุยเอ้ยเดี๋ยว
เจ๊พี่ ฮะฮะ
200 เองหนูให้พี่มาผิดอ่ะ200อ่ะ
อะไรพี่ หนู 2,000พี่ดูใหม่พี่ดูดีๆมัน 2,000
เฮ้ย 200ครับเมื่อกี้พี่เห็น200เอามาอีก 1,800 เลยได้ไหม 1,800 อีก 1,800 อีก 1,800 เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเนี่ย
1,800 เลย
ใช่ครับอีก 1,800 ครับเมื่อกี้หนูให้พี่มา200เองหนูลืมใส่ศูนย์ไปอีกตัวหรือเปล่า
ไม่หนูว่าหนูให้พี่ไป2,000แล้วนะพี่
หนูให้พี่มา 1,800 ครับนี่ไง ได้แล้วครับขอบคุณครับ โดนกูอีกแน่ ฮะฮะอะไรนะอะไรนะเดี๋ยวหนูด่าพี่ทำไมเนี่ยเฮ้ยหนูด่าพี่ทำไมครับเนี่ย
อ่ะ หนูด่าเลยพี่หนูยังไม่ได้ด่าอะไรเลยพี่หนูมาจีบกับ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูด่าพี่เฮ้ยหนูด่าพี่ในใจพี่ได้ยินเมื่อกี้
ฮะ โอ้ยพี่ในใจอะไรพี่ไม่มี
หนูด่าพี่เมื่อกี้พี่ได้ยินตอนหนูขับรถออกมาเนี่ยพี่เห็นนะได้ยินด้วย
หนูจะไปด่าพี่
เฮ้ ยหนูทำแบบว่าอะไรแบบนี้พี่ไม่โอเคจริงๆหนูเอามาอีก1,000เลยเร็วอีก1,000ครับ1,000เดียวเรื่องจบครับ
โอ้โหพี่นี่มันพี่ปล้นหนูชัดๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ปล้นเขาไม่ได้เรียกปล้นครับอันนี้พี่ขอนะอันนี้พี่ขอหนูนะขอดีๆนะพี่ไม่ได้แบบว่าถืออาวุธไปลงไปหาหนูนะ
ไม่เราถ้าหนูไม่ให้อะพี่
เฮ้ยมันก็เดี๋ยวก็ว่ากัน อ้าวอันนี้หนูเหลี่ยมปะเนี่ยเหลี่ยมปะเนี่ยคือรถทำไมเนี่ย
พัน ไม่เอาพันเดียวจบนะพี่หนูจะต้องไปแล้วพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ1,000เดียวจบครับ1,000เดียวจบครับ เอาเดี๋ยวหนูให้พี่มา100เดียวเอามาอีก900เลย
โอ้ยพี่หนูให้พี่เป็น1,000พี่ดูดีๆพี่
100เดียวครับพี่มีหลักฐานนะอ้าวหนูด่าพี่อีกแล้วอ่ะหนูด่าพี่อีกแล้วเนี่ย
หนูยังไม่ได้ด่าอะไรพี่เลยครับ
หนูด่าพี่อีกแล้วเมื่อกี้พี่ได้ยินทำไมหนูต้องด่าพี่ด้วยพี่เจอหลายคนแล้วนะแบบว่าพี่ขอตังค์แล้วมาด่าในใจเนี่ยพี่ไม่โอเคมากๆเลยดิรู้ปะ
หนูก็ไม่โอเคพี่หนูไม่มีตังค์ให้พี่แล้วพี่จะเอาอะไร
เฮ้ยแต่พี่ไม่โอเคสุดๆเลยตอนเนี้ยพูดจริงพี่ไม่โอเคหนูมาด่าพี่ในใจอ่ะ
ไม่แล้วพี่ต้องการอะไรพี่จะเอาอะไร
พี่อยากได้ตังค์1,000อ่ะให้พี่มา100เดียวเมื่อกี้
หนูให้พี่ไป1,000พี่ดูดีๆพี่เปิดกระเป๋าดูดี
พี่เห็น100 เดียวพี่เห็น100เดียวขออีก900เร็วเร็วเร็วพี่จะไปแล้วเนี่ย
ๆไม่ คือพี่อยากได้เหรอ900อ่ะ
ใช่ครับ900ขออีก900ได้ไหมอ่ะ
ไม่ถ้าพี่อยากได้พี่ก็มาลวงเอาเว้ย
อ้าวได้นะได้นะอย่างนี้ได้นะ อ้าวได้นะปากแจ๋วนะ เอาไปไหนแล้ววะเฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนรถผมแรงกว่าเว้ย รถผมแรงกว่า เลี้ยวดีกว่าบอกเลย บูทดีกว่าด้วย บอกเลยพังนะน้องเฮ้ยอุ๊ยเดี๋ยวนะทำไมรถชนไม่ไปเลยวะ เอาเดี๋ยวนั่นแน่หนีนะหนูหนีนะหนู ให้ยาแผนผมใช้กับผู้สาวคนนี้ไม่ไหวว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยหนูด่าพี่ในใจอีกแล้วอ่ะทำไมชอบด่าในใจเนี่ย พี่ขอได้ไหมอ่ะอีก900อีก 900อีก 900 900เรื่องจบครับ900เรื่องจบ
โอ้ยพี่ รถหนูจะพังอะไม่มีแล้วหนูให้พี่ ก็หนูบอกพี่เราไงว่าถ้าพี่อยากได้พี่ก็มาลวงเอา
เอาก็หนูลงรถดิเดี๋ยวพี่ล้วงเองลงมาเร็ว
หนูไม่เอาอะพี่ลงรถหนูก็ไม่ปลอดภัยดิ
เอาแล้วพี่จะล้วงยังไงอ่ะ
มันขึ้นมาลวงได้พี่ก็ขึ้นมามันไม่หาย
ไม่ได้เดี๋ยวรถพี่หาย เร็วเร็วลงมาเร็วงั้นหนูก็มารถพี่ดิมารถพี่มา
ไม่คือพี่จะ
นั่นแน
ไม่เอาพี่เดี๋ยวรถหนูหายรถหนูแพงอะ
่ เอา แล้วไหนบอกให้พี่ไปรถหนูไงรถพี่ก็หายดิถ้างั้นน่ะไหน900ไหน900น่ารักมากน่ารักมาก มันต้องงี้ดิคุยกันง่ายๆหน่อยขอตังค์นิดหน่อยแหมมาด่าในใจ
เดี๋ยวอีกนิดหนูจะไม่ด่าพี่ในใจแล้วนะ
ใช่หรอ เอาเดี๋ยวชนรถนะชนรถนะเฮ้ยรถพี่พังนะเนี่ย
อะไรพี่พี่ก็ชนรถหนูเหมือนกันงั้นหนูก็ขอค่าเสียหายพี่ด้วยงั้นอ่ะ
เฮ้ยบ้าพี่ไม่ได้ชนรถหนูสักครั้งหนึ่งเลยเนี่ย
พี่
นั่นเห็นไหมพี่อยู่เฉยๆหนูมาขูดรถพี่เนี่ยพี่ไม่โอเคพี่ไม่โอเคพี่ไม่โอเคอย่างแรง
สู้ๆนะพี่นะหนูไปละ
เอาด่าในใจอีกแล้วนะด่าในใจอีกแล้วนะบอกเลยไอ้ลูกเล่นด่าในใจนี่ใช้ได้ผลตลอด ทำไมหนูชอบด่าพี่ในใจครับเนี่ยเอาชนรถพี่ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
ไม่พี่แล้วพี่เป็นไรพี่เป็นไรเนี่ยพี่
เฮ้ยดูดิชนรถพี่ด้วยเนี่ยเฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยทำไมทำเงี้ยดูดิเฮ้ยทำไมทำเงี้ยเฮ้ยทำไมทำกันแบบนี้ล่ะ เฮ้ยผู้สาวคนนี้รู้สึกว่าแบบว่าจะร้ายอยู่แล้วเนี่ยเอาความ เฮ้ยทำไมหนูต้องชนรถพี่ด้วยอ่ะ
ไม่พี่มา พี่ลงมามาพี่ลงมาเลยดีกว่าไหม
ลงทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมเนี่ยเอ้ยหนูทำอะไรครับเนี่ย รถพังแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่ขออีก 1,500 ได้ไหมอีก 1,500 ได้ไหมเรื่องจบอีก 1,500 นึง
ไม่จบไม่มี
อีก 1,500เฮ้ย 1,500เรื่องจบครับ
กลัวกลัวแล้ว ก็ถ้าพี่อยากได้พี่ก็มาล้วงเอาพี่
เฮ้ยงั้นหนูก็ขึ้นรถพี่ดิเดี๋ยวพี่ล้วงเอง
ไม่เอาพี่ไม่เอารถพี่มันถูกเกินอ่ะหนูขึ้นไม่ได้หรอกคัน
อุ้ยใช่หรอรถพี่ถูกหรอ
หนูคันนะดิพี่หนูขึ้นรถพี่ไม่ได้
ให้ยา โอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ชนให้พังหนูต้องขึ้นรถพี่แล้วแหละมาเดี๋ยวขึ้นรถกูล้วงให้ยับเลย อาจารย์เอ๋ตัวเอง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ อันนั้นแน่อันนั้นแน่มีการนงการหนีว่ะ รถพังนะนี่หนีแบบนี้รถพังนะครับนี่ หนีแบบนี้รถพังนะครับนี่น่ะควันขึ้นแล้วน่ะควันขึ้นแล้วน่ะ เฮ้ยรถหนูพังแล้วว่ะเฮ้ยรถหนูพังแล้วต้องมาขึ้นรถพี่แล้วแหละเฮ้ยหนูต้องมาขึ้นรถพี่แล้วแหละ
ไว้พี่ ไม่ ไม่ขึ้นรถพี่หรอกพี่หนูก็บอกแล้วว่ามันคันพี่รถพี่อ่ะ
โอ้โห รถพี่คันด้วยเหรอมาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่พาไปส่งเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
มันคันพี่นั่งไปได้ไง ไม่คือพี่ให้แค่กล่องซ่อมหนูก็ได้แต่หนูขับเอง
เอ้ยเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวพี่พาไปพาวเดี๋ยวพี่ให้ตังค์ด้วยเอ้ยเดี๋ยวพี่ให้ตังค์พาวด้วย
พี่พูดแล้วนะ
พูดจริง พูดจริงไง
ถ้าพี่ไม่ให้หนูนะ
บอกเลยโดนค่าแท็กซี่กูแน่อีหนู โดนแน่นอน ไปบอกเลยคือรถพี่นี่ของแท้อยู่แล้ว
โอ้ยพี่ในรถพี่มีแมงสาบด้วยเนี่ยพี่ไม่ได้ทำความสะอาดรถหรอ
โอ้โห เจ็บจี๊ดนะเนี่ยรถโจรมันก็ต้องแบบว่าแบบสกปรกนิดนึงหนูรับไม่ได้หรอครับเนี่ย
สรุปคือพี่เป็นโจรเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้รถคันนี้มันเป็นของโจรมาก่อนไงพี่ไปปล้นมาไปขอมา
ไม่ ว่าเอาสรุปพี่ไปขอมาแล้วพี่อันนี้สรุปพี่เป็นโจรนะนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่โจร ถ้าพี่เป็นโจรพี่ก็ปล้นอย่างเดียวแหละพี่ปล้นหัวใจอย่างเดียวเว้ย
โอ้โหพี่หัวใจของหนูมันแตกสลายไปหมดแล้วเดี๋ยวมันให้พี่ปล้นไม่ได้หรอก
ใช่หรอใครทำครับเนี่ยใครเป็นคนทำอ่ะบอกพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้
อ๋อเขาตายไปแล้วพี่หมายถึงเขาตายไปจากหัวใจหนูอะ
อุ้ยจริงหรอ เย้เอาว่ะนี่ไงพาวด้านหน้านี่ไงเฮ้ยแต่พี่ลืมบอกนะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ลืมบอกนะรถพี่มันซุปเปอร์คาร์เลยนะพี่ไม่ได้ให้นั่งมาฟรีๆนะหนูต้องจ่ายค่าแท็กซี่ให้พี่นะเนี่ย ค่าแท็กซี่
งั้นพี่ไปส่งที่เดิมพี่ไปส่งหนูที่เดิมเลยงั้น
ไม่ได้ น้ำมันพี่มันลดลงไปแล้ว
เดี๋ยวหนูเติมน้ำมันให้พี่
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้แบบทั้งเสียแรงทั้งเสียแบบโอ้โหน้ำมันแบบเหนื่อยนะเนี่ยขับมาถึงตรงเนี้ยมาแท็กซี่1,000แท็กซี่ 1,000
เออ หนูไม่มีหนูไม่มี อีกอีกพันโอ้โหพี่คือ
มาแท็กซี่ 1,000เร็ว
หนูคงไม่เหลือแล้ว
1,000 1,000เฮ้ยนี่มันระดับซูเปอร์คาร์เลยนะครับน้องต่อให้ข้างในมันจะมีแมลงสาบก็เถอะ นานเนี่ยเอ้ย
พี่
100ปะเนี่ย
คนนึงพี่ดูใหม่พี่ดูดี
อ๋อเออใช่ 1,000 1,000โอเค
ๆหนูรู้แล้วทำไมรถพี่มันถึงสกปรกอ่ะเพราะสายตาพี่มันไม่ดีอย่างนี้นี่เองเลยทำความสะอาดไม่ครบอ่ะ
โอ้โห เจ็บจี๊ดว่ะ โอ้โห โดนบัฟเจ็บจี๊ดว่ะทุกคน ให้ยา แม่ เจ็บจี๊ดเลยนะครับเนี่ยโอเคก็นะครับเช็คผลประกอบการในคลิปนี้ก่อนละกันโอ้โหได้ตังค์มา 16,000 ใช้เวลาแป๊บเดียวของแท้แน่นอนบอกเลย นี่แหละ โจรของแท้นะฮะทุกคนอันนี้ไม่ได้เรียกว่าปล้นนะครับเรียกว่าไถดีกว่าก็ไม่เชิงนะเรียกว่าขอนั่นแหละนะครับ คือขอไปขอมาก็มีแต่คนให้นะฮะงงเหมือนกันเสน่ห์ผมนี่มันล้นหลามเหลือเกินนะฮะโอเคทุกคน ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยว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 อันนั้นแน่มีการขับตรงขับตามนะอีหนู แหม่ เดี๋ยวตามไปขออีกดีไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาอีกดีไหมจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมาจกปูนเหรอจ๊ะโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปหน้าครับอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย